ขอบคุณสรยุทธ์ด้วยคาดหวังตรงกันหนุ่มกรรชัยยินดีพุทธอภิวรรณนั่งแท่นผู้อำนวยการกองข่าวช่อง8เชื่อวันหนึ่งได้ร่วมงานกัน หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการพุทธอภิวรรณเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายข่าวสถานีโทรทัศน์ช่อง8หลายคนก็จับตาต่อไปอีกว่าใครที่จะมานั่งคู่กับพุทธอภิวรรณหรือจะนั่งเดี่ยวคนเดียวหรือจะมาเป็น3ขณะที่พุทธอภิวรรณเองก็โพสต์ลงโซเชียลพร้อมทั้งบอกด้วยว่าจุดขอบคุณเฮียฮอที่ให้เกียรติผมมาร่วมงานกับช่อง8รวมไปถึงขอบคุณคนดูที่ยังติดตามขอบคุณพี่สรยุทธ์บุคคลข่าวที่ผมชื่นชอบและชื่นชมมาโดยตลอดที่ได้ฝากความปรารถนาดีมายังผู้ใหญ่ให้ผมได้รับทราบรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากครับขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยที่ฝากความปรารถนาดีมาให้สม่ำเสมอผมได้รับรู้และซาบซึ้งใจมากจุดด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ายินดีด้วยครับพุทธขอบคุณในน้ำใจและความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของพี่นะครับเชื่อว่าวันหนึ่งเราคงได้ร่วมงานกันนะครับ บ้านพุทธก็ตอบกลับว่าขอบพระคุณมากๆครับพี่หนุ่มซาบซึ้งใจมาโดยตลอดผมหวังจะได้ร่วมงานกับพี่ในวันข้างหน้านะครับ